สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยวันนี้วันที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจ้า ใกล้จะแตะเลขสี่มาแล้วนะจ้า แป๊บเดียวนะคะ วันนี้จะออกองค์รวมนะคะ จะออกทั้ง เอ่อ ลดไขมันหน้าท้อง กระชับต้นขา แล้วก็ เอ่อ ยืดเหยียดหน้าขานะคะ วันนี้เป็นท่าที่ทำต่อเนื่องจาก สามสี่ วันที่แล้วนะคะ จะเป็นท่าที่ advance ขึ้นแล้วค้างท่านานขึ้น เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำ สองสาม วันก่อนหน้านี้ก่อนแล้วค่อยมาทำซีรีส์นี้นะคะ ไม่งั้นแบบ รับรองว่า กล้ามเนื้ออักเสบแน่นอน <laughs> ถ้าวันนี้จะแบบ advance นิดนึง ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ ไปดูกันเลยว่าวันนี้ท่าอะไรจ้า นะคะ เราจะยืดขาสองข้างออกมา หายใจเข้าออกตามธรรมชาติค่ะ แยกขาสองข้างออกจากกันเล็กน้อย พยายามยืดขาไม่งอเข่านะคะ สูดลมหายใจเข้าชูแขนสองข้างขึ้นยืด หายใจออกพับตัวลงมาด้านหน้า เอามือจับที่ข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้นะคะ แต่ถ้ายืดหยุ่นได้ก็จับไปที่ปลายเท้าค่ะ ไปในท่าปัจฉิโมตานาสนะนะคะ หายใจเข้าออกยาว พับตัวได้มากเท่าไหร่ก็สามารถเคล้ง คลึงระบบภายในได้ดีนะคะ แต่ถ้าได้แค่ครึ่งทางก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ หายใจเข้าออกสักสองลมหายใจนะคะ ค้างท่านี้ไว้ จากนั้นหายใจเข้าชูแขนสองข้างขึ้นแนบหู ออกยืดตัวไปด้านหน้า เอามือขวาจับ มือซ้ายด้านนอก จับข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้นะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกอก หมุนแขนซ้ายเหยียดไปด้านหลัง ยกมือให้สูงกว่าตำแหน่งหัวไหล่ นิ้วมือแยกออกจากกัน หันหน้าไปตามมือค่ะ หายใจเข้าออกไว้ พยายามยืดช่วงอก ช่วงหลังไหล่นะคะ หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ จากนั้น ค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นยืดให้ตรง ถ้ายืดไม่ได้ก็งอเข่าเล็กน้อยได้นะคะ ยกอกไว้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นหายใจออกค่อยๆหันกลับมา ชูแขนสองข้างขึ้นตรง หายใจเข้า พยายามยืดขา ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในการพยุงขานะคะ หายใจออกให้ลดมือสองข้างมาขนานกับขาซ้ายค่ะ ค้างท่าในข้างในท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นหายใจออกลดขาซ้ายลงไม่แตะพื้นนะคะ แล้วยกขึ้น แล้วลง จากนั้นยกขึ้นค่ะ แล้วลงค่ะ เอามือสองข้างประคองด้านหลังของขานะคะ กดหน้าผากไปแตะหน้าขานะคะ ถ้าใครยืดได้ ก็พับข้อศอกเข้าหาเข่านะคะ จะได้ จะได้แตะ แตะข้อเท้าได้ ง่ายขึ้นนะคะ หาย หายใจเข้าชูแขนขึ้น เอามือขวา เอา เอาศอกกดนอกเข่านะคะ เอามือซ้ายวางไว้ที่บั้นท้ายนะคะ ถ้าเราบิดได้น้อย เรา เราสามารถงอเข่าขึ้นมาได้นะคะ ใครยืดขาแล้วตึงให้งอเข่าค่ะ ใครยืดขาได้ก็ให้ยืด แล้วพลิกมือขวาไปจับที่เท้าค่ะ เท้าซ้ายแล้วเงยหน้าแล้วบิดนะคะ ช่องท้องจะทำงานมากเลยสำหรับท่านี้ จากนั้นคลายค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกวางมือลงค่ะ คลาย สลับข้างนะคะ ทีนี้หายใจเข้าค่ะ ออกโน้มตัวลงมาด้านหน้า มือซ้ายจับเท้า ออกค่อยๆหมุนแขนขวาไปด้านหลัง พยายามยกมือให้สูงค่ะ ยืดช่องอกไว้นะคะ หันหน้ามองตามมือ จากนั้นหายใจเข้า ยกขาขวาขึ้นค่ะ ยังคงหันหน้าไปด้านหลังมองมือค่ะ เข้าหายใจเข้าออกตามธรรมชาตินะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกมือกลับมาด้านหน้า สองแขนยกขึ้นก่อนค่ะ เพื่อรับรู้ความรู้สึกของหน้าท้องออกแล้ววางมือลูบไปกับขาขวาค่ะ เราจะตึงขานะคะ ถ้าใครยืดไม่ได้งอเข่าได้ค่ะ option นี้ option ง่ายนะคะ จากนั้นเราจะลดขาขึ้นลงสามครั้งนะคะ งอเข่ายกขึ้นลงสามครั้งค่ะ ใครรู้สึกว่ามีกำลังขาและท้องให้เหยียดขาตรงนะคะ จะได้บริหารหน้าท้อง จากนั้นยกขาขึ้นมาแล้วกดหน้าผากเข้าหาหัวเข่าให้มากที่สุดนะคะ ยืดหลังส่วนบนหายใจเข้าออก จากนั้น ค่อยๆคลายขาลงค่ะ เตรียมบิดตัว เอามือขวา วางไว้ด้านนอก ศอกซ้ายทับส้นเท้าลงไป ยืดตัวตรงหลังตรง ให้เอาหลังมือวางที่เสื่อด้านหน้าค่ะ อันนี้ทั้งหมดเข้าหาลำตัวค่ะ ยกสะโพกขึ้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกกดสะโพกลงช้าๆ ใครที่รู้สึกสึกตึงข้อมือเกินไปขยับเข้าหาลำตัวได้อีกนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หายใจออกกดสะโพกลง หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หายใจออกกดสะโพกลง อีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นให้ยืดลำตัวตรงกลับขึ้นมา เหยียดแขนซ้ายตรงไปข้างหน้า ใช้มือขวาดัดมือซ้ายค่ะ หายใจเข้าออกยาวๆ ห้าลมหายใจค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ วันนี้จะทำท่าแพลงก์บ่อยนะคะ ก็เลยต้องวอร์มข้อมือก่อนนะคะ จากนั้นเอามือประสานด้านหลังค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยกแขนขึ้น ตรงไปด้านหลังค่ะ เท่าที่ไหวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆสำหรับท่าในวันนี้นะคะ ที่ช่วยบริหาร เอ่อช่องท้องเนาะ ผลพลอยได้ที่ได้ก็คือจะกระชับหน้าท้องให้ด้วยให้แบนราบด้วยนะคะ แล้วก็ระบบภายในเราจะได้ทำงานปกติขึ้นนะคะ ใครที่ปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆ ท่าในวันนี้จะช่วยได้ อันนี้คือปกติจะเป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือนบ่อยมาก แต่พอฝึกโยคะมันช่วยได้เยอะเลย จากที่ต้องนอนประคบน้ำร้อนอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะจ๊ะ คือมันดีขึ้นมากแต่ต้องทำเป็นประจำนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาแจ้งกันได้นะคะ หรือใครอยากได้ท่าอะไรที่แบบว่ากระชับส่วนไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกเจอด้านล่างได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปก่อนใครด้วยนะคะ เวลามีแจ้งเตือนเราจะได้รู้ว่าจอยลงคลิปใหม่คุณจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาฝากบ่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ช่วยสนับสนุนจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ